ค่ะเด็กๆ เจอกันกับคุณครูแตนอีกแล้วนะคะด้วยวิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาฝึกอ่านพยัญชนะไทยลอลิงกับสอเสือกันนะคะเด็กๆ ว้าวลอลิง สอเสือ เราอ่านแบบมีรูปภาพแล้ว เราก็จะไปฝึกอ่านแบบไม่มีรูปภาพกันนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกตดูนะคะว่าสอเสือจะมีขีดอยู่ด้านบนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นลอลิงมีไหมคะ ให้เด็กๆสังเกตแล้วไปฝึกอ่านนะคะ ถ้าเป็นลอลิงไม่มีขีดด้านบนนะคะ แต่ถ้าเป็นสอเสือจะมีขีดอยู่ด้านบนนะคะจำได้ไหมคะลอลิง เก่งมากเลยค่ะ แล้วถ้ามีขีดล่ะคะสอเสือนะคะให้ฝึกอ่านเองนะคะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะลอลิงนะคะ ตัวอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะก็จะสังเกตอยู่ที่ด้านบนของพยัญชนะนะคะ ถ้าเป็นลอลิงก็จะไม่มีขีดอยู่ด้านบนนะคะ แต่ถ้าเป็นสอเสือก็จะมีขีดนะคะให้เด็กๆสังเกตแล้วฝึกอ่านให้ถูกต้องนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ